ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆบรรยากาศดีๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ แปลงนี้สวยๆเลยติดถนนคอนกรีตนะครับ เข้ามาจากถนนเส้นหลักแค่ 50 เมตรเท่านั้นเอง บรรยากาศดีครับ มีวิวภูเขาด้วยไม่ใกล้ไม่ไกลจากตรงนี้ครับ แปลงนี้ปัจจุบันถมไว้แล้วบางส่วนนะครับสำหรับปลูกบ้านครับ เนื้อที่ทั้งหมดมี 2 ไร่ครับ ติดถนนคอนกรีต และเป็นถนนดินด้วยนะครับ ติดถนนดินด้วย ห่างจากลาดยางหมายเลข 4003 หน้าวัดบ่อลึกแค่ประมาณ 50 เมตรเท่านั้นนะครับ มีไฟฟ้ามีน้ำประปาครับ ต่อที่หน้าแปลงได้เลย ต่อใช้กันได้เลยครับ ไม่เปลี่ยวนะครับตรงนี้ แต่ก็ไม่แออัดครับ ไม่มีฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ไม่มีกลิ่นเหม็นครับ บรรยากาศดี วิวท้องทุ่งตามนี้เลยนะครับ บรรยากาศรอบๆตามนี้นะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ ด้านหน้าที่ดินกว้าง 37 เมตรกว่าๆนะครับ และก็ด้านยาว 84 เมตรกว่าๆครับ ที่ดีครับ ไม่มีประวัติน้ำท่วม อยู่ใกล้วัด ใกล้ตลาด ใกล้สถานีบริการน้ำมันครับ เสนอขายในราคาไร่ละ 280,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกมากๆเลยครับ ขายยกแปลงนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 2 ไร่ครับ ขายในราคาเพียง 560,000 บาทเท่านั้นครับ ค่าโอน ค่าภาษีผู้ขายออกให้ทั้งหมดด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวที่ดินตั้งอยู่บ้านบ่อลึกครับ ตำบลวังตะเคียน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาทนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าฟังรายละเอียดไม่ทันสามารถเปิดดูได้ที่ใต้คลิปเช่นกันครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆอยู่ที่ใต้คลิปก็มีครับ เผื่อฟังไม่ทันครับ ก็เปิดเข้าไปอ่านไปดูกันได้ครับ สนใจก็ติดต่อกันโดยตรงได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ติดต่อกันโดยตรงได้เลย ไม่ต้องผ่านนายหน้า ไม่ต้องผ่านคนกลาง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ